สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ป้าอรเข้าเมืองวานรเด้อ มาดูนะคะผ้าปูที่นอนให้ปู่นะคะ นี่นะคะป้าอรเลือกแล้วนะคะ เอาสีนี้นะคะ สีนี้ ที่นอนห้าฟุตนะคะ ที่นอนห้าฟุต ป้าอรเลือกสีนี้นะคะ สีนี้เป็นเป็นผืนที่ที่หนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะซื้อประมาณสองผืนนะคะ สองผืนก่อนเนาะ นี่นะคะ สีนี้นะคะป้าอรเลือก แล้วก็เป็นสีนี้ด้วยนะคะ สีนี้ด้วย นี่ค่ะ เป็นสีนี้ด้วยนะคะ วันนี้ซื้อสองผืนก่อนนะคะ คุณ เอฟ ซี ซื้อผ้าปูที่นอนไปให้ปู่นะคะ ห้าฟุตนะคะ ซื้อสองผืนก่อน นี่นะคะ นี่นะคะ ลายแรก นี่ลายที่สอง นี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ซื้อสองผืนก่อน เดี๋ยวเงินเดือนป้าออนออกอีก เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่นะคะ สองผืน พอได้คุมที่นอนก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตั้งใจจะมาซื้อผ้าปูนะคะ ให้ปู่นะคะ วันนี้นะคะ เข้าเมืองวานรนะคะ ป้าก็ซื้อปลากระป๋องด้วยนะคะ นี่ค่ะ ปลากระป๋อง เพื่อที่จะ เอาไปไว้ใส่บาตรนะคะ ตอนเช้า ก็หกกระป๋องนะคะ คุณ เอฟ ซี นี่นะคะ นี่นะคะ สองรายการนะคะ ผ้าปูที่นอนแล้วก็ปลากระป๋องนะคะ วันนี้ที่ป้านะคะ เข้ามาตลาดวานรนิวาสเพื่อที่จะซื้อนะคะ ผ้าปูที่นอนนะคะ เน้นๆนะคะ ก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะกลับแล้ว นี่นะคะ ผ้าปูที่นอนสองผืน ผืนละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ทุกท่าน ตอนก็มารถมอไซค์นะคะ นี่ค่ะ มอไซค์ พร้อมที่จะกลับแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ วันนี้ซื้อสองรายการปลากระป๋อง เพื่อที่จะ เอาไปใส่บาตรตอนเช้าๆนะคะเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ได้ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ กลับแล้ว